ก็ถามว่าสวัสดีครับรบกวนสอบถามอาจารย์ประภาสเกี่ยวกับ การลงทุนในหุ้น RJH เพื่อรับปันผลครับ
อ๋อ
โหทันไหมเนี่ย1 RJH มีความเสี่ยงตรงไหนที่น่ากังวลมากๆไหมครับ
ครับ
2 RJH มีกลยุทธ์เด่น
เอาทีละข้อได้ไหมเบิร์ต ทีละข้อดีกว่าไหมทีละข้อได้ไหม
ฮะ อ่า ครับ
เพราะจำไม่ค่อยได้ เอาความเสี่ยงดีกว่า ความเสี่ยงเนี่ยพี่คิดว่าชัดเจนมาก ชัดเจนมาก คือ RJH เนี่ยนะครับโดยหลักเนี่ยเป็นโรงพยาบาลรับประกันสังคม โดยหลัก รายได้หลักเลยมาจากรายได้ประกันสังคมที่ซึ่งแน่นอนว่า ความเสี่ยงเนี่ยล่าสุดเลยเบิร์ต เมื่อสักไม่สักเดือนที่แล้วเนี่ยเดือนที่แล้ว เนี่ยมีประกาศออกมาจากสปสช.ก็คือ30 บาทรักษาทุกโรคนะครับ
อืม
ว่า โรคอ้วนอ่ะปกติอย่างงี้ โรคอ้วนเนี่ยใครที่เป็นโรคอ้วนเนี่ยที่มี PMI ใช่ไหมเกินค่าที่เป็นโรคอ้วนแล้วนะครับเบิร์ต
อืม
สามารถตัดกระเพาะได้เพื่อรักษาโรคนะ ตัดกระเพาะได้
อืม
ตัดกระเพาะได้ซึ่ง RJH เนี่ยขึ้นชื่อเลยว่า ตัดกระเพาะเป็นระดับต้นๆของประเทศเลย
อืม
ต้นๆของประเทศเลย ก็เป็นรายได้หลักเลยเพราะหัวหนึ่งมันหลักแสนเบิร์ต แสนกว่า 200,000 น่ะต่อเคสอ่ะ
อืม
นี่คือรับจากภาครัฐนะ รับจากภาครัฐนะ แสนกว่า 200,000 น่ะ
อืม
ทีนี้ เนี่ยเดือนที่แล้วเนี่ยมีประกาศออกมาว่าจะเพิ่มความ complexity แบบเพิ่ม detail อ่ะในการที่จะรับเคสนี้มากขึ้น ก็มีโอกาสแหละที่ทำให้ มีโอกาสที่ทำให้เขาเรียกว่าไง เหมือนรายได้มันลดลงได้ มีโอกาส เนี่ยแค่นี้ราคาหุ้นลงวันเดียวแบบ
อืม
โอ้ เกือบ 10% อ่ะ
อืม
ให้เห็นภาพ 4-5 มั้งอาจจะ 4-5% ประมาณนี้นะครับจะให้เห็นภาพว่าความเสี่ยงสำคัญที่สุดของโรงพยาบาลที่รับประกันสังคม นะครับรับสปสช.เนี่ยคือนโยบายภาครัฐ
อืม
นโยบายภาครัฐ ซึ่งต้องบอกว่าเล่าให้ฟังอีกนะครับว่าในอดีตเนี่ย พี่ตาม RJH มานานมากแล้ว ร่วม10 ปีแล้วร่วม10
อืม
ปีแล้ว ในอดีตเนี่ย
อืม
ประกันสังคมเนี่ยก็มีการปรับเขาเรียกว่าปรับตัวคูณเนี่ย
อืม
คือ ประกันสังคมเนี่ยหลักๆเป็นอย่างนี้ เขาจะมีรายได้เหมารายหัวก่อนอันดับแรก
อืม
คือ ขอแค่มีผู้ประกันตนเนี่ย มาลงทะเบียนไว้ได้ตังค์แล้วนะรายหัว แต่หัวเราไม่เท่าไหร่นะ
อืม
ไม่กี่บาทแต่เหมาเลยนะ ได้เหมาเลยคือ
อืม
คนไข้จะมาหรือไม่มาไม่รู้ได้ตังค์เลย
อืม
นี่คือก้อนแรก ก้อนที่2เนี่ยตามความยากของโรค ตามความยากของโรคอันนี้ก็คือขึ้นอยู่กับว่าตัวคนไข้เนี่ย จะมาเนี่ยถี่แค่ไหนแล้วก็มาด้วยโรคอะไรโอเคไหม
อันนี้หมายถึงมันเปลี่ยนไปเหรอ
ก็รักษา
เปลี่ยนยุคก็เปลี่ยนนโยบายไปอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ฮะ <coughs> ไอ้โรคยากตรงเนี้ยเปลี่ยนเรื่อยๆ
อ๋อ
ตามยุคหรือเปล่าไม่มั่นใจอ่ะแต่แบบไม่มั่นใจอ่ะแต่ว่า <coughs> มันมีเปลี่ยน เขาเรียกว่าไง คือตัวคูณเนี่ยที่จะให้ได้ออกมาเป็นตัวเลขรายได้อ่ะมันเปลี่ยนอ่ะ
อืม
โหมันจะต้องบอกว่าสูตรมันยากมากๆเบิร์ดสูตรมันแบบ <coughs> มันมีตัวแปรในการคูณออกมาเพื่อให้ได้รายได้ของโรงพยาบาลพวกประกันสังคมนะ <coughs> ค่อนข้างซับซ้อน ค่อนข้างซับซ้อน
อืม
มันแบบเช่นแบบ <coughs> ต้องยากแบบนี้ยากประมาณนี้หรืออะไรอย่างเงี้ยเบิร์ดเข้าใจความหมายพี่ใช่ไหมครับอะไรเงี้ยมันมีเกณฑ์เยอะอ่ะมีเกณฑ์เยอะแล้วนับวันเกณฑ์มันจะแบบเกณฑ์มันยิ่งเยอะขึ้นเรื่อยๆ
อืม
นึกออกไหมเช่นสมมติยกอย่างนะครับสมมติเดิมบอกว่า
อืม
<coughs> เนี่ยถ้าคุณเป็นโรคนี้นะคุณเป็นโรค A นะเดี๋ยวประกันสังคมอ่ะจ่ายเพิ่มให้ เคสละ 20,000 บาทสมมติ
อืม
<coughs> แต่พอจ่ายไปปุ๊บเนี่ยประกันสังคมจะเริ่มเห็นแหละว่าเอ้ยไอ้โรคนี้มันดูง่ายนี่หว่า มันง่ายนี่หว่า มันไม่ควรได้ 20,000นี่หว่าก็จะมีการปรับมากขึ้นว่าเอ้ย
อืม
<coughs> แต่ถ้าเคสเนี่ยซีเวียน้อยลงหน่อยนึงเอ้ยงั้นลดปรับลดจ่ายจะไม่ใช่ 20,000 แล้วนะเหลือ 16,000 แต่ถ้าเป็นเคสยากเหมือนเดิม
อืม
20,000 เหมือนเดิมนึกออกไหมนึกออกไหมมันก็เลยทำให้รายได้มีโอกาสลดลงจริงไหมนึกออกไหมครับ
อืม อืม
เนี่ยที่มานะครับแล้วก็มีการปรับเนี้ยเรื่อยๆเลย
อืม
ถ้าจะเรียกได้ว่าทุกปี2ปี 2-3 ปีอย่างเงี้ยตลอดเวลา
เอางี้ฟังดูก็ดูไม่แน่ไม่นอนสุดๆไปเลยดิ
ก็เกิดขึ้นอย่างเงี้ยครับ <coughs> นี่ยังไม่นับนะ อย่างล่าสุดเนี่ย ได้โรงพยาบาลเนี่ยได้รับผลกระทบกันหนักมาก <coughs> เรื่องโควิด เนี่ยเดิมเนี่ย รัฐบอกว่าจะจ่ายเท่านี้เท่านี้เท่านี้
อืม
โรงพยาบาลก็รับรู้รายได้ไปแล้ว รับรู้รายได้ไปแล้วด้วยนะแต่ยังไม่ได้ตังค์นะติดตังค์ไว้ก่อนนะ
อืม อืม
พอวันที่ภาครัฐจะจ่ายภาครัฐบอกว่าไม่มีตังค์อ่ะ ลดนะ ไอ้ที่บอกว่าจะจ่ายเท่านี้ไม่ละจ่ายเหลือเท่านี้ทำไงอ่ะ เนี่ย
ก็ อืม
ก็ลดไงรายได้ลดลงทันทีเลย เนี่ยต้องมาลดชดเชยทีหลังเอา รับรู้รายได้ไปแล้วต้องมาลดรายได้เอา
เออ
จะชี้ภาพให้เห็นว่า อะไรก็ตามเนี่ยมันเป็นเรื่องธรรมชาติเลยเบิร์ตของการวิเคราะห์ธุรกิจเลยว่า <coughs> วิเคราะห์อำนาจต่อรองเนี่ยสำคัญต้นๆเลย
เอาอย่างงี้ต้องถือว่าหุ้นโรงพยาบาลเป็น defensive ได้เปล่าสมมุติประกันสังคมด้วยอย่างเงี้ย
คือมันมีข้อดีข้อเสีย มันมีข้อดีข้อเสีย แต่พูดตรงๆก่อนว่านี่คือเหตุผลว่าทำไมหุ้น RJH เนี่ยซึ่งรับประกันสังคมเยอะๆใช่ไหมครับ PE ถึงต่ำ PE let's say นะในเว็บไซต์เลยนะสักพี่ว่าไม่เกิน15เท่า เนี่ยเว็บไซต์นะเว็บไซต์เลยนะครับเนี่ยพี่ขอเปิดดูเลย
อืม
ในขณะที่เมื่อกี้เราพูดไปแล้วอย่าง BDMS BH เนี่ย PE 20 กว่า
อืม
เห็นภาพปะคือมันก็สะท้อนความเสี่ยงในตัวมันอยู่แล้วอะเบิร์ต
อืม
ว่าอำนาจลูกค้าเนี่ยของ RJH เนี่ยเขาเป็นภาครัฐ มันก็เลยทำให้แบบมันมีความเนี่ย12 เท่าเองอะ RJH อะ PE 12 เท่าเองอะ
อืม
แล้ว BDMS 26อะเมื่อกี้ที่พูดอะ BDMS 26 BH 21แต่ RJH 12อะ เนี่ยน้องเขาถึงพูดว่าแบบซื้อเพื่อรับปันผลไงนั้นต้องบอกว่า
อืม
<coughs> คือมันก็เป็นไอเดียที่ทำได้ เป็นไอเดียที่ทำได้แต่ว่าบอกความเสี่ยงว่าความเสี่ยงคือปฏิเสธไม่ได้ไง
อืม
คือต้องบอกแบบนี้นะคำถามนี้จริงๆแล้วมันลึกลึกกว่าที่คิดนะ
อืม
หุ้นปันผลเนี่ย ถามว่าเราซื้อหุ้นปันผลเราคาดหวังอะไร เราคาดหวังปันผล ปันผลต้องสูงด้วยจริงไหมไม่งั้นเราจะซื้อมันทำไมจริงไหม
ครับ
เราควรคาดหวังปันผลเนี่ยนะเกิน 5% ขึ้นไปอยู่แล้ว ใช่ไหมเกิน 5% ขึ้นไปอยู่แล้วเราถึงเรียกว่าคาดหวังปันผลใช่ไหมครับ
อืม
<coughs> ทีนี้ ปันผลบริษัทที่จะมี5ปันผลเนี่ย 5% ขึ้นไปนะมันมาจากบริษัทแบบไหนโดยธรรมชาติเลยนะมันต้องมาจากหุ้นที่มี PE ต่ำกว่า20เท่า
อืม
เพราะอะไรทำไมต้องเป็น20เท่าเพราะเราคิดภาพตามพี่ถ้าบริษัทนี้มี PE 20เท่านะบริษัทเนี่ยมีกำไรนะ 100% จ่ายหมดเลย <coughs> ก็คือจ่ายหมดเลยเนี่ยแล้ว มัน PE คือราคาต่อกำไรนึกออกไหม <coughs> 5เท่าส่วนกลับกันคือ 5% เอ้ยไม่ใช่5เท่า20เท่าดิ20เท่า20 ต่อ1
อือ
1ส่วน20เนี่ยมันคือ 5% ก็คือแปลว่าเป็นบริษัทที่มีกำไรปุ๊บจ่ายปันผลหมดเลย
อืม
เห็นไหมมันต้องเป็นหุ้นที่มี PE ต่ำกว่า20เท่า เนี่ยนี่พอคำถามต่อมาคือพอ PE ต่ำกว่า20เท่าแล้วแปลว่าอะไรมันก็มักจะตามมาด้วยว่า <coughs> คุณภาพธุรกิจอ่ะมันมีปัญหา
อืม
ใช่ไหมมีปัญหามันแบบมันไม่ได้ดีที่สุดอ่ะ <coughs> คืออย่างโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ BDMS อย่างเงี้ย มันปาไป26เท่าอย่างเงี้ย BDMS อ่ะ
อืม
แน่นอนว่าปันผลมันไม่มีทางถึง 5% อยู่แล้วอ่ะเป็นไปไม่ได้อ่ะ 2% นี่ก็เก่งสุดๆแล้วอ่ะ ใช่ป่ะ
อืม
ดังนั้นต้องเข้าใจว่าหุ้นที่ PE ต่ำกว่า20เท่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันต้องเป็นหุ้นที่ <coughs> มันก็ย่อมจะมีจุดด่างพร้อยบ้าง มีความเสี่ยงบ้าง เป็นเรื่องปกติ
อืม
ลงทุนได้ไหมลงทุนได้แต่ก็ต้องเข้าใจความเสี่ยงไง ครับ RJH หลักๆเนี่ยก็พี่คิดว่าเป็นเรื่องนี้เรื่องที่1ก็คือเรื่องของความเสี่ยงจากภาครัฐซึ่งลูกค้าหลักเขาเป็นภาครัฐ
อืม
ความเสี่ยงข้อที่2ก็เป็นความเสี่ยงที่ตามมาคือ <coughs> การที่เราเห็น RJH เนี่ยราคาหุ้นน่ะซึมๆในปีนี้ราคาลงแหละเอาง่ายๆ
อืม
หลักๆกับส่วนหนึ่งอ่ะพี่คิดว่าเป็นเพราะโปรเจกต์ใหม่
อะฮะ
<coughs> RJH เนี่ยกำลังจะเปิดโรงพยาบาลใหม่
อืม
ก็จะเปิดโรงพยาบาลใหม่2แห่งมั้งอะไรอย่างเงี้ยนะก็ทำให้ <coughs> ปีแรกแหละมันว่าจะขาดทุนไง ใช่ไหม
อืม
ก็เลยกดดันราคากำไรไง เลยกดดันราคาหุ้นไง
อืม
เนี่ยคิดว่าหลักๆก็2ข้อนี้ ความเสี่ยงหลักๆครับ
อืม
แล้วก็ <coughs> อาจจะเป็นช่วงแบบโลกยากๆอะไรเงี้ย ไม่ต้องเป็นช่วงที่ <coughs> เป็นช่วงที่ อ๋อนึกออกแล้ว ความเสี่ยงนะ คนป่วยเยอะ แต่โรคง่าย
อืม
<coughs> คนป่วยเยอะมาหาหมอเยอะมาหาโรงพยาบาลเยอะแต่ดันเป็นโรคง่าย ถ้าอันเนี้ยเป็นความเสี่ยงกำไรจะไม่ค่อยดี
ทำไมนะ
ก็ปกติอ่ะเขาได้รายได้ต่อหัว แบบฟิกแล้ว
อ๋อ
ได้ฟรีอ่ะ
อ๋อที่บอกได้เหมาทุกวันนี้ก็ยังได้อยู่ตรงนี้
ได้เหมา ได้สิได้สิได้
อ๋อเข้าใจแล้ว
<coughs> แต่ว่า ไม่ว่าคนไข้จะมาหรือไม่มาได้อยู่แล้วดังนั้นถ้าคนมาน้อยๆดี
เออเหมือนไปออกกฎแปลกๆเหมือนกันนะ
<laughs>
เหมือนออกกฎแบบ อยากให้ คือพูดตรงๆนะถ้าเป็นคนนิสัยไม่ดีก็คือแบบ service ห่วยๆไป <chuckles> ให้คนมาน้อยๆอะ
ไม่ได้ๆๆมีเงื่อนไขเหมือนกัน มีเงื่อนไขข้อ service ด้วย อา
เออ
มีนิดหนึ่งมีนิดหนึ่งมีเหมือนกันมีเหมือนกัน
อืม
<coughs> แต่มันไม่ใช่มุมนั้น มันจะเป็นมุมนี้เดี๋ยวเล่าให้ฟัง <coughs> เชื่อไหมว่า ช่วงไหนที่โรงพยาบาลประกันสังคมจะกำไรดีที่สุด คือช่วงน้ำท่วม
มาหาหมอไม่ได้อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
<chuckles>
<laughs> <coughs> ใช่ เพราะหาหมอไม่ได้ ถูก กำไรจะดี
เออ
<chuckles> ตลกอะ <chuckles>
ประมาณแบบ <chuckles> จ่ายค่า Netflix ไปแล้วแต่ดูไม่ได้ <chuckles>
เออถูกไม่ได้ดูอะเออ
เน็ตล่ม
<coughs> พอไม่ได้ดูปุ๊บเนี่ยก็
ไม่โหลดเซิร์ฟเวอร์
ไม่ได้ใช้ bandwidth เออถูก <chuckles>
<laughs>
ใช่
อืม
ถูกต้องเลย cost ก็เลยต่ำ ใช่เลย ใช่เลยเหมือน Subscribe มา <chuckles>
เอออย่างงี้มันก็ทำให้ ถ้าเกิดออกนโยบายเป็นหัวอย่างเงี้ยโรงบาลก็อย่าไป พูลคนเข้ามาเยอะๆ กว้านคนเข้ามาเยอะๆไว้ก่อนดิ
ใช่ครับ
ให้มาเป็น อยู่ในเครือ
<coughs> ให้มาสับไว้ใช่ถูกต้องให้มาสับไว้เพราะมันต้องลงทะเบียนไง
โดยที่ Capacity รับไหวไม่ไหวไม่รู้แหละ
ไม่ได้ๆมันไม่ๆพวกนี้ต้องตรวจสอบอยู่แล้ว
เอาเข้ามา
ไม่ได้ๆๆ
อ๋อๆๆ อ๋อก็มีอะไร อย่างอื่นคุมไว้ด้วยไม่ใช่มีกฎแค่นี้
มี สิมีสิ
อืม
มีอยู่แล้วมีอยู่แล้ว
อะโอเค อะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวอ่านคำถามรวดไปเลยดีกว่าเพราะว่ามันดูต่อเนื่องกัน
อาได้ ได้ครับ
2คือเขาถามว่า RJH มีกลยุทธ์เด่นๆเพื่อเพิ่มอัตรากำไรไหมครับ3ความเสี่ยงที่ราคาหุ้นจะลงต่อไปเรื่อยๆยังสูงอยู่ไหมครับถึงแม้จะมีโครงการรับซื้อหุ้นคืน กลัวซื้อแล้วได้ Dividend แต่โดน Capital Loss เพราะต้อง Cut Loss ครับ ขอบคุณครับ เพราะความเสี่ยงที่จะลงไปเรื่อยๆก็คือ อะไรอะ
ก็น้อยนะ ก็ถือว่าน้อยนะ <coughs> คือก็ยอมรับแหละว่าราคาหุ้นตอนนี้ก็ถือว่าอยู่ในโซนล่างมากๆแล้ว แต่ว่า
อืม
<coughs> ถามว่ามีโอกาสลงได้อีกไหมคำตอบมีครับ หลักๆเนี่ยมันเกิดจากโรงพยาบาลใหม่
อืม
ว่าจะขาดทุนมากแค่ไหน
อืม
ครับ นึกออกไหมคือตอนนี้พี่คิดว่าราคาหุ้นเนี่ยมันสะท้อนความกังวล การขาดทุนในอนาคตไปแล้ว ส่วนหนึ่ง
อืม
ที่เหลือเนี่ยรอ realize ที่เหลือรอ
อืม
realize ว่า realize แล้วเนี่ยมันมากกว่าที่คิดหรือเปล่า
อืม
ครับ ถ้ามากกว่าที่คิดราคาลงได้อีกครับ คือการลงทุนคือแบบนี้เวิร์ดมันคือการมองอนาคต ตอบคำถามน้องคนนี้นะ <coughs> น้องบอกว่าอยากซื้อหุ้นปันผลแต่กลัวขาดทุนราคาหุ้น พี่จะตอบว่าการลงทุนในตลาดหุ้นเนี่ยความเสี่ยงเรื่องราคาหุ้นขาดทุนเนี่ย <coughs> เป็นความเสี่ยงปกติ บอกไว้ก่อนเป็นความเสี่ยงปกติแต่ หลักการลงทุนคือเราพยายามลงทุนในราคาหุ้นที่อยู่โซนต่ำนั่นแปลว่ามันมีโอกาส
อืม
loss ไหมมีแต่มีโอกาส loss เยอะหรือน้อย อาจจะไม่เยอะ
อืม
ก็ควร accept แล้ว ใช่ไหมนึกออกไหมครับก็ควร คือมันคือสินทรัพย์เสี่ยงอะเบิร์ตตลาดหุ้นเนี่ย คือถ้าเราบอกว่าเราไม่อยาก
อืม
loss เลยเนี่ยพี่แนะนำว่าเราก็อาจจะไม่เหมาะกับตลาดหุ้นไง เราไม่เหมาะหุ้นปันผลไง หุ้นปันผลก็ยังไม่เหมาะเลย เราอาจจะเหมาะกับพันธบัตรรัฐบาลมากกว่านึกออกไหม มันไม่มี loss เลย
อืม
ใช่ไหมแต่อย่างที่บอกว่า <coughs> นั้นเราต้องเข้าใจข้อนี้ก่อนว่าถ้าเราจะลงทุนในตลาดหุ้นแม้จะเป็นหุ้นปันผลก็ตามแม้จะเป็นหุ้น defensive stock ก็ตามก็ยังมีความเสี่ยงขาดทุนอยู่ดี แต่เราจำกัดให้มันว่าเฮ้ย
อืม
PE RJH ตอนนี้12เท่าแล้วนะ ในอดีตก็แบบก็สูงกว่านี้ตลอดอะนะเอาในจริงๆในอดีตอะนะครับสูงกว่านี้ตลอดนะครับแล้วก็ <coughs> มันก็ เขาเรียกว่าแอบสอบความเสี่ยงความกังวลในอนาคตไปบ้างแล้วอะ ก็ถือว่าไม่แพงแล้ว
อืม
แต่ถามว่ามีความเสี่ยงที่จะขาดทุนอีกไหมมี อยู่แล้ว ครับ
แล้วกลยุทธ์ในการเพิ่มอัตรากำไร
อ๋อก็นี่ไงโรงพยาบาลใหม่นี่ไง
อ๋อ
ก็ในขณะที่ เงินเดือนผู้บริหารเนี่ยมันไม่ได้เพิ่มขึ้น <coughs> เท่าตัวไงใช่ไหม แต่ capacity มันเพิ่มขึ้นแบบเกือบเท่าตัวอย่างเงี้ย ก็แบบมีเพิ่มอัตรากำไรได้ไงใช่ไหมครับ โดย nature โรงพยาบาลเบิร์ดโดย nature โรงพยาบาลมี2อย่างกลยุทธ์นะ2อย่างในการที่จะเพิ่มอัตรากำไร1ขยายโรงพยาบาลเพิ่ม ขยายตึกเพิ่มคือพี่ถือว่าภาพเดียวกันนะ <coughs> ขยายโรงพยาบาลเพิ่มขยายตึกเพิ่มเนี่ยเพิ่มอัตรากำไรอยู่แล้ว
อืม
เพราะว่าต้นทุนตรงกลางมันเท่าเดิมใช่ไหม
อืม
สองเพิ่ม service ที่แพงขึ้น เพิ่ม service ที่แพงขึ้นอย่างเงี้ยอย่างเช่น <coughs> อย่าง RJH เนี่ยก็มีกลยุทธ์นี้เหมือนกันในการเพิ่มแบบ detail ครับเช่นโรคตัดกระเพาะเงี้ยตัดกระเพาะอย่างเงี้ยก็แบบ GP ดีมากGP ดีมากอย่างเงี้ยเป็นต้นแต่ก็เพิ่มสิ่งพวกนี้ด้วยครับ
อืม อืม